This is Met one oh seven F M.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
นูน Shuffle ช่วงนี้ก็เป็นช่วง MET Interview นะครับผม วันนี้เราต้อนรับการกลับมาของนักร้องที่ต้องบอกว่าเก่งแล้วก็มีความสามารถแล้วก็อายุยังน้อยด้วยนะครับ PYC หรือว่าน้องปืนใหญ่สวัสดีคร่
อาสวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีพี่เต๋อด้วยครับ
เย่ bentornata
ส Sì, finalmente.
una seconda volta qui al nostro spettacolo a Met centosette
Sì, sì.
F M. E come, come state? La tua vita in generale, tutto bene?
Tutto bene, grazie. Sì, tutto bene. Lavoro bene, la vita bene.
Lavoro bene, la vita bene, mangia bene, dormire bene.
Mangia bene? Sì, sì, sì.
E poi
<laughs>
la- questa volta per la promota la, la seconda sing- singolo
Sì, si chiama Honey Shot.
Honey Chat.
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงว่ามันคุยอะไรกันเฮ้ย
งงงง งง
เออ
เออ
คือจริงๆเอาอย่างนี้คือคือจริงๆเนี่ยเราเคยเจอกันแล้วนะฮะซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยน้องปืนใหญ่นะฮะ PYC ของเราเนี่ยแหละครับ
<laughs> ครับ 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 ครับผม
ก็มาโปรโมทซิงเกิลแรกก็คือ Potion ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้ก็มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ที่ชื่อว่า
ครับ
Honey Shot นั่นเองนะครับผมพูดถึงซิงเกิลนี้หน่อย
ใช่แล้วครับผม ก็
เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าก็ห่างจากซิงเกิลแรกที่วันนั้นเราได้ได้ได้ฟังกัน
ครับ
ไม่นาน
ไม่นานครับไม่นานก็ความจริงซิลซิงเกิลที่สองนี้นะครับผมก็
ครับครับ
ต้องการให้แบบ listener หรือว่าคนที่ได้ดู เอ็ม วี อะเข้าเข้ามาใกล้เรามากขึ้นเหมือนแบบ
ครับ อืม
เห็นเราใน comfort zone ของเรามากขึ้น
คือ คือคือคือกล้องที่เราถ่ายเนี่ย เราใช้กล้องจุลทรรศน์ถ่าย ถ่ายรูขุมขน
ใช่ ใช่เป็นแบบ telescope แบบดูดาวเลยครับ
อ๋อ
ใช่ใช่เป็นอีกแบบหนึ่งเป็นอันยาวไม่ใช่ใน
<laughs> ไม่ใช่
lab
ไม่ใช่แบบนั้นแต่
<laughs> เมเมสเตอร์งงแล้วตอนนี้แบบเอ๊ะ
เออแต่แต่คนดูเอ่อผู้ฟังหรือว่าเอ่อ
<laughs> ครับ
audience ของเราจะรู้สึกว่ามัน intimate กว่าเดิม
อืมใช่ครับใช่ใช่
มันมันใกล้ชิดกว่าเดิม
ใช่ใช่ด้วยด้วยเนื้อหาด้วยแล้วก็
อืมอืม
ด้วย setting ของเพลงด้วยภาพด้วยครับมันก็
ครับผม
เหมือนแบบอยากให้ทุกคนเข้ามาใกล้ปืนมากขึ้นรู้สึกว่าแบบ
อ่า
ปืนเป็นยังไงในในเวลาที่เราอยู่บ้านในเวลาที่เราอยู่กับคนที่เรารู้สึก
ครับ อืม
comfortable ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า Honey Shot จริงๆเอ่อเป็นเพลงที่พูดถึงอะไร อะไรเป็นแรงบันดาลใจในการเขียนเพลงนี้
อืม ความจริง Honey Shot เนี่ยครับมันมันเหมือน มันเหมือนการชโลมน้ำผึ้งที่เป็นความหวานไปบน
อืม
วันที่มันขมสำหรับใครบางคนเนาะ
อื
คือภายนอกมันจะดูเหมือนแบบอุ้ยเป็น
ม
moment ที่โรแมนติกจังเลยแบบ ดูแลกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าความจริงมันก็มี
ครับ
layer ที่ ซับซ้อน
ครับ
คือ เอ่อ inspiration ของเพลง Honey Shot ความจริงชื่อเนี้ยครับมันมาจากชื่อ drink ประเภทหนึ่งที่แบบเพื่อนๆเกาหลีเขาดื่มกันใช่ไหมครับ
อ๋อ Honey Shot
ใช่มันจะเป็นแบบของขมหลายอย่างผสมกันแต่พอมันแบบงงงงงงๆอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า
ดื่มปุ๊บมันก็จะรู้สึกแบบเอ้ยหวาน
หวานซะอย่างนั้น
ดื่มไปเรื่อยๆดื่มไปเรื่อยแต่สักพักก็แบบป๊อกอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อเหรอ
ใช่มันก็คล้ายๆการดูแลของเราแบบนั้นเหมือนกันรู้สึกว่าใช่ครับรู้สึกว่าแบบ
อ๋อเหรอ คือจะบอกว่าในความขมของเราเนี่ย
อืม
บางทีจริง ๆ แล้วอ่ะมันมีความหวานซ่อนอยู่ข้างในนั้นนะ
ใช่ แต่บางทีมันอาจจะเป็นความหวานของเราที่ซ่อนขมหรือว่าแบบซ่อน effect negative อยู่ข้างล่างมากกว่า
ก็ก็เป็นได้
ใช่ใช่เราจะแบบทำให้เขา
อ๋อ
ไม่รู้สิแบบในในแง่ที่เราพาเขามา
อ่า
Netflix and chill ที่บ้านอะไรเงี้ย ครับอาจจะทำให้แบบ
Netflix and chill
เขาอาจจะเห็น ภาพที่ มัน happy มันโรแมนติกแต่ว่าถ้าถ้าลองฟังกันดีๆมันอาจจะมีอะไรที่ซุกซนซ่อนอยู่เล็กๆน้อยๆเป็นแบบ Easter egg อะไรเงี้ย
อ่าอยู่ข้างในเพลงนี้นะฮะซึ่งเดี๋ยวจะได้ฟังกันแน่นอนนะครับผม
ใช่ อืมอืมครับผม
แต่ว่าเมื่อกี้เห็นบอกว่าพูดถึง เอ็ม วี Music Video Official Music Video ก็ปล่อยออกมาแล้วเรียบร้อยแล้วด้วย
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เห็นบอกว่า
ใช่ครับ
เอ่อตัว Music Video เองเนี่ยก็curate ภาพที่ตรงตามกับคอนเซปต์ของตัวเพลง ที่อยากจะให้เห็นปืนในมุมที่ใกล้ชิดมากขึ้นกว่าเดิม
ใช่ ใช่แล้วครับใช่ครับ
ภาพใน เอ็ม วี ก็ดูคือเรารู้สึกว่ามันหวาน
อืม
แล้วก็เป็นโทนแบบว่า warm warm อุ่นๆ
ครับ
นางเอก เอ็ม วี ก็น่ารักน่าแล้วเราก็ชวนนางเอก
ครับผม
เอ็ม วี มาที่บ้านอะไรนะชวนมาดู
อืม
Netflix ใช่ไหม
อ่าก็เปล่าครับก็เราเราเรา prepare meal ไว้ให้เขาเราเตรียม
<laughs> อ๋อโอเค
meal ไว้ให้เขา
อ๋อโอเคชวนมากินข้าวเฉยๆเออ
<laughs> ใช่แต่ว่าแบบ Netflix and chill อาจจะเป็นอะไรที่ คนสมัยนี้แบบ relate ได้ง่าย
อ่า
แบบเป็นบรรยากาศที่แบบสบาย laid back
ครับ
ไม่ไม่ได้มีนัยยะอะไร
แต่ล่าสุดนี่คือมีคนชวนไปดูเปโดปาราโมที่บ้านนี่แล้วมันเป็นหนังที่สร้างจากวรรณกรรมเอ่อลาตินอเมริกาเป็น
อืม
magical realism เครียดมากเลยนะ
อันน่าจะเครียดอยู่นะครับฟังจากชื่อก็เครียดละ
อันนั้น Netflix แล้วมันไม่ชิลเลย
<laughs> อาจจะต้องดูแบบเออ Sex and the City อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอะไรแบบนั้นใช่ใช่
อะไรแบบนี้ให้มันจะชิลๆหน่อยอ่านะฮะ
Kingdom Kingdom <laughs>
อ่า <laughs> เออแต่ว่าในภาพเนี่ยเออเออมีเออมิวสิกวิดีโอมันก็จะมีความความน่ารักความอบอุ่นแต่ก็ซ่อนด้วย
อืม ครับ ครับ
เอ่อสิ่งที่ที่บอกเอาไว้ตามเนื้อเพลงก็คือในความหวานมีความขมในความขมมีความหวานอยู่
ใช่ อะไรแบบนั้นครับใช่แล้วใช่แล้ว
อ๋อ โอ้โหแล้วอย่างนี้จริงๆเอ่อตั้งแต่ Potion จบมาเนี่ย
ครับ
เราทำเพลงนี้ ใช้เวลานานขนาดไหนในการในการในการเอ่อ produce แล้วก็ทำซิงเกิลนี้ฮะ
อืมความจริงเพลงนี้คือผมได้พี่ๆหลายท่านเข้ามาช่วยดูทั้งในเรื่องของ vocal directing แล้วก็ในแง่ของ
ครับ
production มากนะครับแล้วก็
ครับ
ค่อยๆทำกันค่อยๆขึ้น body มันขึ้นมาแล้วก็
อืม
เราก็ตรวจมันหลายรอบอยู่ครับกว่ากว่ามันจะเป็น element ที่ผมคิดว่าเฮ้ย ผมชอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยความจริงโครงแรกผมขึ้นมาด้วยกีตาร์ก่อนเลยครับแล้วมันก็เป็น
อืมอืมอืม ครับ
มันออกมาคนละสีกับ final เลย
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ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 
ซึ่งก็สนุกมากครับ เราก็ต้องการให้ Honey Shot มีความ groove นิดนึง แต่มันก็มีความแบบสบาย
อ่า
มีความฟังง่ายย่อยง่าย แต่ก็โยกหัวได้
อ่า อ๋อ
ใช่ภาษาเขา
แบบเบา
เห็นพี่ๆเขาเรียกภาษานี้กันว่าแบบคอไก่อะครับพี่เต๋อนึกออกไหมครับแบบ
ๆคอไก่เหรอ
มันจะคอแบบอืมอืมอืมเวลาฟังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า แบบ alright โอเค
ใช่ใช่
คอไก่อย่างนี้นะฮะก็คือสามารถโยกตามได้เป็น groove แบบช้าๆที่เรายังสามารถ
อืม อืมฮึ
enjoy กับมันได้
ใช่ครับ
แบบนี้และที่สำคัญอ้าวต้องบอกว่าเห็นเมื่อกี้เรานั่งคุยกันเนี่ยเป็นซิงเกิลที่สองที่มาคุยกันมาในช่วง
ใช่แล้ว ครับ
MET Interview นะฮะแต่ว่าจริงๆเมื่อกี้คุยกับน้องปืนน้องปืนบอกว่าจริงๆเดี๋ยวอาจจะได้เจอกันบ่อยกว่านี้เพราะว่ากำลังเตรียมทำอัลบั้มด้วย
อือฮึ ใช่แล้วครับใช่แล้วครับก็เนี่ยเนี่ยเป็นซิงเกิลที่สองนะครับใน อี พี ของในอัลบั้มนี้แหละฮะตอนนี้เราก็
ครับ
ทยอยไล่ปล่อยให้ครบ อี พี อยู่แล้วเดี๋ยวเราอาจจะพบกับอัลบั้มในช่วงกลางปีหน้าแน่ๆครับ
ธีมมันธีมมันจะต้องเกี่ยวกับเครื่องดื่มไหมเพราะว่าอันแรกอะเพลงเพลงแรก Potion เพลงที่สอง
เออ
Honey Shot เพลงที่สามเป็นเป็นอะไรดีอะ
อืม เอาจริงๆเนี่ยผม
โซจูบอม
ผมว่าพี่เต๋อเริ่มเดาทางผมถูกแล้วล่ะพี่พี่เต๋อเริ่มเดาทางผมถูกแล้วล่ะแต่ว่า
พูดได้ไหม <laughs> ฮะ เพราะว่ามันดูเหมือนแบบเป็นธีมแบบเป็นเครื่องดื่มอะไรแบบนี้เป็นอืมสองเพลงแล้วเนี่ย
อืม อืม ความจริงจากสิ่งที่ผมสังเกตคือผมไม่ได้ผมไม่ได้ วาด scope อัลบั้มให้มันล้อมรอบสิ่งนี้นะครับแต่ผมรู้สึกว่าผมดูเหมือนแบบเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันเอาใส่ปากได้อะ
ครับครับครับ เอาเอาเหรอ
<laughs> ของกินอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะชอบมีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในเพลงเพิ่งสังเกตเหมือนกันครับพี่เต๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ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 
ใช่แต่ว่าดูจาก list เพลงที่ทำไว้ก็มีหลายเพลงอยู่เหมือนกันครับที่หยิบเข้าปากได้
ครับ อ่าอาจจะเป็นเรื่องของชื่ออาจจะฟังดูเป็นเครื่องดื่มอาหารอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่าถ้าจะได้ฟังกันจริงๆเต็มๆเนี่ยน่าจะประมาณปีหน้า
อ่า อะไรประมาณนั้น ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับก็เนี่ยเดี๋ยวเราทยอยปล่อยซิงเกิลของ อี พี นี้ออกมาก่อน
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวอัลบั้มเจอกันกลางปีครับ
เดี๋ยวรอเจอกันกลางปีหน้านะฮะ
ใช่แล้วฝากไว้ด้วยนะครับมิสเตอร์
แล้ว มี อ่ามาต้องมาอยู่แล้วเพราะว่าครั้งที่แล้วสัญญาจาก
<laughs> อ๋อ
Potion ว่าจะมานี่ก็มาแล้วนะฮะมาตามสัญญาจริงๆขอบคุณมากๆเลย
อ่าครับ ขอบคุณเช่นกันครับ
นะฮะขอบคุณแล้วก็อ่ะเราคุยกันต่อแล้วในอัลบั้มเองเนี่ย
ขอบคุณเช่นกันครับ ครับ
มีศิลปินที่เราเอ่อร่วมงานด้วยหรือว่ามีใครมา featuring กับเราหรือว่าเราอยากจะร่วมงานกับใครจะเชิญใครมา
ครับผม
featuring ด้วยไหมฮะ
ครับในแง่ของการ produ- produce อะครับตอนนี้เรามีแบบพี่ๆศิลปินที่ทำงานสายเบื้องหลังนะ
ครับ
ที่ผมคิดว่าชวนมาทำงานด้วยค่อนข้างเยอะมากเลยครับก็แต่ละเพลงนี่หลายๆเพลงจะเป็น
อืม
producer ที่ต่างกันเลยครับผมแต่ว่าใน
อืม
plan ตอนนี้คือผมยังอยากให้อัลบั้มแรกนี้มันเป็นอัลบั้มเดี่ยวที่มันมีแค่ PYC ก่อนอยู่
เป็นเราเป็น
ใช่
PYC ก่อนที่จะมีเป็น
ใช่ครับใช่
PYC featuring กับ
อะไรแบบนั้นครับใช่แต่บอกได้เลยว่าคนที่เราชวนมาทำงานด้วยไม่ว่าจะเป็นใน
อ่า
part ของดนตรีใน part ของ
ครับ
production เองก็ตามอย่างเงี้ยตัวเด็ดแน่นอนครับ
ตัวจี๊ดแน่นอน
ใช่แล้วใช่แล้ว
นะน้องปืนเลือกมาแล้วนะฮะอ่ะตอนนี้พูดถึงเอ่อไปแสดงเอ่อไป
อ๋อ ใช่แล้ว
perform ที่เชียงใหม่หน่อย
<laughs> ครับผม
ที่เชียงใหม่อันนี้เป็นเป็นเป็นคอนเสิร์ตของเรา
ครับ ก็เป็นเป็น Thailand Jazz and Pop Festival สองพันยี่สิบสี่
ครับ
ครับก็ไปร่วมแสดงวันนั้นก็ผมเล่นวันสุดท้าย
อืม อืม
และหลังผมก็เป็นพี่ๆ อี ที ซี มาเล่นต่อด้วยครับก็สนุกมากครับ
อ่า ครับ
พี่พี่ๆน้องๆชาวเชียงใหม่ก็แบบให้การต้อนรับดีมากรู้สึกว่าแบบ
enjoy นะ
ใช่เป็นเป็นเป็น experience ใหม่เหมือนกันเหมือนแบบ
แล้วเรารู้สึกว่าเอาจริงๆถ้าเป็นเพลงแบบอ่าของ
อืม
PYC เพลงของน้องปืนอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันเป็น
ครับ
vibe ที่อ่ะพูดตรงๆเราว่าคนเชียงใหม่อาจจะชอบ
อืม
เราเราก็ไม่รู้เพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าปีที่ผ่านสองปีที่ผ่านมาคือไปเชียงใหม่บ่อยไง
อืม อืม ครับพี่เต๋อ
เออเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยคือคือมันมันตรงกับจริตด้วยแล้วก็ taste ของคนที่ที่ที่เมืองนี้ด้วยอ่ะ
อืมครับผมสังเกตเหมือนกันว่าแบบเพื่อนๆที่เชียงใหม่ชอบฟังเพลงสากลเยอะมากอย่างเช่นแบบเวเวลาเพลงดังของหลายๆวงทางฝั่งอเมริกาหรืออังกฤษดังขึ้นมาเขาจะแบบ
อืมอืม ครับ อืมอืม
enjoy แล้วก็ร้องกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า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 
ซึ่ง วันที่ผมเล่นผมก็รู้สึกว่าแบบเขาต้อนรับเราดีมากเหมือนกันนะครับแบบ
อืม
ทั้งแบบ energy ของเขาอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าทุกคนที่นู่นแบบตั้งใจดูมากตั้งใจดูแบบ
ครับครับ
โฟกัสเลยอะครับ
อ่า
อืม อาจจะไม่ได้แบบดีดาสนุกมากมายแต่เขาอะเขา
อ่า อ่าอ่าอ่า
pay attention มากๆซึ่งแบบน่ารักมากๆใช่
อ่า คือรู้สึกได้ว่าเขาแบบมี energy ส่งคืนกลับมาให้เราหลังจากที่เรา
ใช่ใช่ใช่
perform ใส่ไปเนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่
อ่าก็เป็นอะไรที่ดี
รอบนี้มีแบบ technical problem อะไรนิดหน่อยที่ผมจะต้องแบบลงเวทีไปพักอะไรอย่างงี้ด้วยแต่ว่าไม่มีใครลุกไปไหนเลย
เอาเหรอ
ทุกคนก็แบบนั่งรอโชว์เราขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ชาวเชียงใหม่ด้วยนะครับผมน่ารักมาก
โอ้ น่ารักมากๆเลยนะฮะอ้ออันนั้นก็เป็นส่วนของการที่เราไป perform ที่เชียงใหม่เราก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลยนะฮะ
ครับพี่เต๋อ
แล้วคราวนี้อ่าพูดถึงย้อนกลับมาถึง เอ็ม วี เขาอยากจะรู้ว่าทำไมถึงเลือกนางเอก
ครับ
เอ็ม วี เป็นคนนี้
อ่า
มีความพิเศษอย่างไร
เอาจริงคนที่ผมเคาะเอง คนที่ผมเคาะเองใช่เพราะว่า
เคาะเองด้วยแสดงว่าต้องพิเศษ
แต่ว่าผมไม่รู้จัก
อ้าว
นะวันวันที่ผมเคาะอะผมแค่รู้สึกว่าแบบมองหน้าแล้วก็ดูไปถ่าย ไอ จี ดูอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบ
ครับครับ
อืมถูกชะตาถ้าจะแบบคุยกันรู้เรื่องอะไรเพราะเอาเอาจริงๆ
อืม
เอ็ม วี ตัวนี้มันมีการเข้าฉากใกล้ชิดค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็กังวลครับตอนแรกก็แบบเอ๊ะถ้าเราแบบ
อ่า
ไม่ได้สนิทกับนางเอกมากเราจะทำออกมาได้ดีไหมอะไรเงี้ยครับพี่เต๋อแต่สุดท้ายก็
อ่า ครับ
น้องก็น่ารักมากแล้วก็แบบน้องก็เปิดใจกับเรา เราก็
อืม
คุยกันตั้งแต่เช้ามืด นั่งแต่งหน้าครับมันก็
อืม อ๋อ
ทำงานสนุกมากครับ
แล้วก็ออกมาเป็น เอ็ม วีหวานหวานน่ารักน่ารักอย่าง Honey Shot ให้เราได้ชมกันนะครับผม
ใช่ครับ ใช่แล้ว
แล้วก็มีคำถามมาเขาถามว่าในเพลง
ครับ
Honey Shot เองเนี่ย ถ้าให้น้องปืนเลือกท่อนที่ชอบ
อืม
หนึ่งท่อนที่ชอบที่สุด
ครับ
จะเลือกท่อนไหนจากเพลงนี้ Honey Shot
ถามสิบครั้งก็ตอบไม่เคยเหมือนกันนะครับแบบมันก็ได้
เอาจริงเหรอเพราะว่าจริงๆชอบทั้งเพลง
ใช่แบบ อืมด้วยความที่มันเขียนเองมันก็แบบ <laughs> แบบเหมือนแบบเหมือนแบบอันไหนไม่ชอบเราก็ขีดค่าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าถามตอนนี้ผมให้เป็นประโยคนี้แล้วกันครับ
<laughs> มันก็ต้องชอบทุกทุกทุก verse ทุก เออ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 
Won't you lay your head on my pillow smoky I'll give you what you need เป็นท่อนท้ายของ chorus ครับ
Oh, won't you
อืม
lay your head
On my pillow smoky
on um my pillow smoky
I'll give you what you need
I give you what you need.
ใช่ ผมรู้สึกว่ามันมันมัน remind ผมถึงบรรยากาศที่มันชิลมันแบบ มันเป็นที่ของเรา หมอนมันมีกลิ่น
อ่าอ่า อ่า
ควันจางๆอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันก็
อืม
มันดูสบายครับ มันดูแบบ ไม่รู้สิ มันมัน มันเป็น comfort zone ของ ผม
And then you get what you want if you lay your head on his smoky pillow.
yeah you get you get what you mean yeah yeah เห็นไหมพอพี่เต๋อพอพี่เต๋อพูดเนี่ย
<laughs>
เพลงมันเริ่มไม่ค่อยหวานแล้วเห็นปะ
เอ้ยจริงเหรอ
เห็นปะ
ทำไมมันไปมันไปทางไหน
เออไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> อ้าวโอเค พูดคุยมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะ
<laughs>
เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะอยากฟังแล้วสำหรับซิงเกิลนี้
อืม ครับ
Honey Shot นะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวให้น้องปืนพูดแนะนำ Honey Shot นะครับผมรวมไปถึงช่องทางการติดตาม PYC หรือว่าน้องปืนด้วยครับ
ได้ครับก็สำหรับชาวเมสเตอร์ทุกคนนะครับ สามารถไปฟัง Honey Shot ได้แล้วนะครับ ทุก streaming platform รวมถึง YouTube ด้วยเลยนะฮะ แล้วก็สามารถติดตามปืนได้นะครับ ทางทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลยนะครับ ใช้แท็กว่า at PYC แล้วก็ C H A T นะครับ PYC Chat ครับผม ฝากด้วยครับ
นี่ นะครับผมอ่ะตอนนี้สุดท้ายเดี๋ยวขอแบบหนึ่งประโยคสวยๆ พูดเข้าเพลงตัวเองเลย Honey Shot จาก PYC ครับ
ได้ครับผมก็ถ้าวันนี้ชาวเมสเตอร์กำลังเหนื่อยล้าจาก ท้องถนนรถติดหรือว่าที่ทำงานนะครับ ก็ลองฟัง Honey Shot ดูนะครับ อาจจะชโลม วันที่แย่ๆของคุณด้วยน้ำผึ้งแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นได้นะครับ Honey Shot ครับ